ลกซม,มกมีล้น้นาคเานีไปไม่ลอสอบสบายดีสบายดีพี่น้องวันนี้มากินเพลยอีกแล้วพี่น้องบั้นเดือเข้ <c oughs> าทานมันก่อน <c oughs> Ốp hứa Với <laughs> tuổi tôi <tớ> đây nè <laughs> Tụi sao phát Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ

วิลวห์จิล่าเออจักจักหาตัวแก่จีนลบน้องกินยังลบเ่อมนีุ่นนะมนีุ่ง

I <laughs>

จมีน้องประมาณ40บาทสาบาท लासी देला हां परवा आयो ओ पेन ओ पेन वीनी

เาเอามอันน okay. ี uh ้า uh อีมไม่ปแต่ามดูกมาหมดบ่มีแต่ของสดหมดีแล้วแหละดีแล้วหรอวะของสดตลอดเนี่เอามาหิวออกกตลาด ของในตลาดมันแบบมันเอาง่ายคือแบบเขาเสีไวด้ดนเนาะเอาง่ายไงไนะไม่รู้เฮาเฮาพัดไถ่ชุดก้อนนี่มีคนคนคอมเมนต์รลอว่าหรือว่าเป็นอ้ายเจ้าะหรืว่าโอ๊ตหัานเพลร์นกเสาข่อยได้แล้ววะ แม่นบ่่แต่อทอดบัหาซื้อถั่วแต่ละมือ้อทอดบ่เอ่ออยากตำมาสานซิอยากตมบดีพมีคต สามสหลือก็ได้แล้วเนาะสามสิบสีส่สิบห้าสิบเนาะต่ละมือเนาะเป็นบางมือเนาะพอนเป็น mm. ห <t ương är> ันใญ่เนี so ่ยมันก็เลยหรือว่ามันอาจจะของมันแซ่มเนี่เอาลีได้ทำมันบเซบุ้ยพอได้เข้าดูอกดมเขาามาทำพลาค่อยเท่เท่นอ ไตมเถ่แไม่ก <aquí en S 2> ัก <studio> ินแน่แล้ว <joy> ก <rik> <The> ็ไถ่คงไปนะแบบเขาติดใจแล้วมั้งเสียมกหายเลาอีกนี นี่เป็นของสดเราบอกโอ้ไข่ตัวทรายไข่ครับสาวกินเพื่อแซ่บบอสเสา หลายนะวันเลยจะพ่อจะคล้ายดีแล้วลสมชาวพันแล้วหักหัก จริงๆมันทำมันว่ากะย้ยเซโนกกบบอซ้มนี่ว่าง่ายก oh. right. ันเลยเาวานะอ่เอากน่อยก็ด้อืมูยสนอเาพันลายพี่หนอผมเฟรนดหไทยทั่วห้ให้เต็มที่เลยคีครบสีนกมี่สีนี้ยังเลือดกมีครบทิมพี่เนะ สดเลยเปนอนแดงได้วายมาอย่างนี้เหมือนเียฮะแล้วแล้วเล้วเล้วแล้วโอ้โหใส่กินโมไซฮู้ไล่ไล่โอ้สอดที่ไล่กันเลย สองพันบ่งอันี้ลูกชิมไลนีพุ่นไลน์ได้เราวะเราวะเราคลายไลนเราฮ่าฮ่าลูกชินีลูกชิมอเคน่านชันี้ลดไนี่ไปไม่ไรเกอบสองพันเกี chắc phân chắc chắn chắc chắn chắc chắn chắc đây, chắc đây, đây chắc <laughs> <một vịt> <laughs> <laughs> เลื่อนถ้วยพี่เ้างคิดว่าสิบเบิรบตโบไซไซกินร้านไซแท่บไ่ไซหมออ้อมบอกกินหมออ้อมนั่งเงาเลยโอเคเนาะนะสลินี่กับไปใเด้อพี่เ้องกันไข่เพือพี่น้องบันเดือพี่น้อง I don't know.